สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลอีกแล้ว เหมือนเดิมครับกับหน้าช่องตรงนี้ครับจะต้องมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ครับที่นัทจะหยิบยกมาฝากหน้าช่อง เป็นประจำแบบนี้ทุกวันอย่างแน่นอนครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ใครยังไม่ได้กดติดตามครับอย่าลืมที่จะกด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยละกันครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ครับก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้อย่าพลาดด้วยประการละทั้งปวงเลยครับสำหรับทางด้านกระทิงดุอย่างสเปนครับจะเจอกับทีมตาไก่อย่างทางด้านของฝรั่งเศสคู่นี้เลือกเชียร์ทีมไหนดีคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยู่ครับอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆในครอบครัวอยากเข้ามาตามแนวทางฟุตบอลดีๆในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลสูงตัวเน้นตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มครับเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้ในครอบครัวของนัทตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับใครที่อยากเปิดใจเข้ามาง่ายนิดเดียวครับทางเข้าเดี๋ยวนัทจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์หรือจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับกระทิงดุอย่างสเปนครับกับทางด้านตาไก่อย่างฝรั่งเศสเลือกเชียร์ทีมไหนดี ไปชมกันได้เลยครับ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยเลยครับสำหรับฟุตบอลยูโรในปี 2024 ครับซึ่งวันนี้ทางด้านทัพกระทิงดุอย่างทางด้านสเปนครับจะเจอกับทางด้านของตาไก่ฝรั่งเศสสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศมองว่าเสมอไหนเสมอกันไม่มีใครดูได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับแต่เมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่กระทิงดุอย่างทางด้านของสเปนได้เลยครับสเปนเองต้องบอกว่ามีผลงานที่ร้อนแรงจริงครับในรอบ8ทีมเองครับก็สามารถเฉือนเอาชนะเจ้าภาพอย่างเยอรมนีในช่วงต่อเวลาพิเศษมาได้2-1ส่วนทางด้านฝรั่งเศสเองครับต้องเรียกได้ว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวครับจบเกม 90 นาทีรวมไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษทำได้เพียงเสมอกับโปรตุเกสตัดสินกันด้วยจุดโทษแต่เป็นทางด้านฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่าครับเฉือนเอาชนะจุดโทษครับทางด้านของโปรตุเกสมาได้ทำให้เดินทางผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ในเรื่องของเกรดฟุตบอลและคุณภาพของตัวนักเตะมองว่าสูสีกันจริงๆครับแต่ถ้ามองจากฟอร์มในยูโร 2024 ครับนัดบอกเลยครับว่าเป็นทางด้านของสเปนที่ดูร้อนแรงและก็ดุดันกว่าจริงครับด้วยแนวรุกที่วูบวาบและการจบสกอร์ที่มีทีเด็ดทีขาดที่เฉียบคมส่วนทางด้านฝรั่งเศสเองยังอยู่ในช่วงที่อืดๆฟอร์มไม่ค่อยจะคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่เดินทางผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้ต้องบอกว่าหืดขึ้นคอจริงครับสำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าครบครันครับสำหรับสเปนเองในค่ำคืนวันนี้ครับกองกลางครับตัวหลักๆตัวเก่งๆอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดานี่โอโม รวมไปถึงโลดี้และฟาเบลุยครับส่วนแนวรุกเองครับ2ดาวรุ่งตัวเก่งอย่างทางด้านของยามินลาเมารวมไปถึงนิโก้วิลเลียมและแนวรุกตัวเก่งตัวเก๋าอย่างทางด้านของโมลาต้าพร้อมเพียงครับส่วนทางด้านฝรั่งเศสเองครับก็พร้อมเพียงเช่นเดียวกันครับกองกลางตัวเก่งตัวเก๋าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกองเต้ครับซูอาเมนี่รวมไปถึงคามาวิงกาและแนวรุกครับอย่างทางด้านของโคโรมูอานี่ครับรวมไปถึงตัวเก๋าอย่างอองตัวกิสมันและแนวรุกตัวเก่งอย่างทางด้านของเอ็มบัปเป้ก็พร้อมเพียงเช่นเดียวกันครับปอนต่อปอนเปรียบเทียบกันแล้วจริงๆครับตัวผู้เล่นสูสีครับโจทย์วันนี้ก็ดูแล้วไม่มีใครเหนือกว่าใครแต่ถ้ามองจากภาพรวมที่ผ่านมานัดมองว่าความร้อนแรงอยู่ที่สเปนครับอย่างน้อยที่สุดจะไม่แพ้และหากมองหาผู้ชนะครับเปอร์เซ็นต์หน้ากว้างมองไปทางด้านของสเปนวันนี้กระทิงดุมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะทางด้านของฝรั่งเศสได้เลือกเชียร์กระทิงดุสเปนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ คู่ที่2ครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในวันนี้ครับจะเป็นฟุตบอลไวครับเตะ 5:30 ครับเป็นทางด้านของฟุตบอลเกาหลีครับทางด้านกิมซอนซังมูครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซูวอน FC สำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศมองว่าเจ้าถิ่นอย่างกิมซอนซังมูเหนือกว่าเล็กน้อยครับกับโจทย์ที่เปิดมาถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากชนะได้ได้เฮแบบเต็มๆเลยครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูการไหลของกระแสภายในครับรวมไปถึงภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำเลือกเชียร์เจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านของกิมซอนซังมูได้เลยครับกิมซอนซังมูครับมีผลงานที่สามารถรักษามาตรฐานของทีมไว้ได้ดีครับและฟอร์มช่วงหลังเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีเลยสำหรับ5เกมหลังสุดไม่แพ้กับใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมและเสมอ2เกมส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านของซูวอน FC ครับ5เกมหลังสุดแพ้2ชนะ2เสมอ1ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มเจ้าถิ่นอย่างกิมซอนซังมูเหนือกว่าแน่นอนครับและวันนี้ยังได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยส่วนซูวอนเองครับการรับบทออกไปเล่นเป็นเกมเยือนในฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับในฟุตบอลไวครับทางด้านกิมซอนซังมูครับมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะทางด้านของซูวอน FC ได้อย่างน้อยๆ1ประตูครับเลือกเชียร์เจ้าถิ่นกิมซอนซังมูรับรองฟินจัดๆแน่นอนครับ คู่ที่3ครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลเกาหลี 5:30 ครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างแดกู FC ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินชอนยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศมองว่าเสมอไหนเสมอกันเลยครับและด้วยเรื่องของโจทย์ที่เปิดมาในวันนี้ครับรวมไปถึงกระแสภายในและความพร้อมภาพรวมครับของทั้งสองทีมนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของแดกู FC ได้เลยครับผลงานของทั้งสองทีมต้องบอกว่าในช่วงหลังเนี่ยมีผลงานที่แย่ด้วยกันทั้งคู่ครับแดกู FC ใน 5 เกมหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกม ส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างอินชอนยูไนเต็ดเนี่ย 5 เกมหลังสุดชนะได้เพียงเกมเดียวครับแพ้ไป 2 เกมและเสมอ 2 เกม ผลงานอยู่ในช่วงที่กำลังแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ด้วยกระแสและโจทย์ที่เปิดมาวันนี้ครับนัดมองว่าทางด้านเจ้าถิ่นอย่างแดกูครับผลงานในบ้านเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นการเล่นในบ้านวันนี้ได้เปรียบอย่างแน่นอนครับกับโจทย์เสมอไหนเสมอกันแบบนี้ แน่นอนครับนัดมองว่าทางด้านแดกู FC ครับในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับไม่เจ้าก็เจียเลือกเชียร์ทางด้านของแดกู FC ได้เลยครับและนี่คือ 3 คู่ที่นัดจิบยกมาฝากหน้าช่องครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกัน ก็ขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับและอย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกด Subscribe มีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและมากกว่านี้ครับมากกว่าหน้าช่องตัวเน้นตัวการันตีต่างๆตามเข้ามาเจอกันในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ